รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท กสทโทรคมนาคม จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ วันนี้โตมาในรายการดาวอาสานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยโตเตรียมสิ่งพิเศษดีๆนะครับ มาฝากทุกๆคนครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผม
โปรดจำไว้
สวัสดีค่ะทุกวันเสาร์
สวัสดีครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์นะคะ พบกับโอปอลและอ๋องในรายการดาวอาสาค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับอย่างเมื่อต้นรายการนะครับทุกคนเห็นแล้วนะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับทั้งหล่อมีความเท่น่ารักอบอุ่นแถมยังเล่นเปียโนเก่งมากๆด้วยนะครับถือว่าพิเศษสุดๆเลยวันนี้
ถูกต้องค่ะ พิเศษมากค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะได้รู้ว่าหนึ่งวันสบายของโตศักดิ์สิทธิ์เขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้โอปอลกับอ๋องนัดกันไว้ที่สยามเซ็นเตอร์
ใช่แล้วนะครับ
ไปหาโตกัน
ไปครับ
อะไรขึ้นมานะเออ มันอยากรู้นัก เปลี่ยนฉันไปจากเดิม
โอ๊ย คุณผู้ชมค่ะแล้วจะถึงร้านที่เรานัดคุณโตโตโตไปแล้วกระโปรงล้นไปไปหาโตกัน
ใช่แล้วนะฮะ ป่าป่า คุณโตครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โต
สวัสดีครับ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ค่
สวัสดีครับ
โตศักดิ์สิทธิ์ครับ
ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้เราบอกคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านรอดูแล้วก็กรี๊ดกราดเพราะว่าเราจะมาพามาหาชายหนุ่มที่โรแมนติกแล้วก็อบอุ่น
คิดว่าตัวเองโรแมนติกไหมครับคุณโตครับ
นิด
มาถึงเราจะถามเลยนะจริงเหรอโตลองจินตนาการว่าโตมีแฟน
นิดนิดหน่อยครับผม ครับผม
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดแฟน
ให้เลือกของชิ้นหนึ่งให้แฟน
ให้เลือกของชิ้นหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมไปดูว่าโตจะเลือกอะไรถ้าเขามีแฟนค่ะ
ไปครับ อ่ะไปโตพาเลย อ่ะเลือกได้ยังครับคุณโตครับ
เลือกได้แล้วครับ
เป็นอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นนาฬิกาดีกว่าครับเรือนนี้
รู้ป่ะ
มีเรือนนี้ด้วยนะ
ถ้าเกิดผมมีแฟนสักคน ใช้คำว่าถ้าเกิดก็จะซื้อนาฬิกาเหมือนกัน
ก็จะซื้อเวลาให้
มันต้องมีเหตุผลรู้ป่ะ
ผมถามพี่ก่อนดีกว่าถ้าเกิดมีคนให้พี่พี่คิดว่า เหตุผลอะไรอะครับทำไมถึงซื้อให้
ก็ ก็จะคิดว่า เขาอยากได้เวลาของเราไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออ
เป็นชะนีมีฝันนะจ๊ะ
จริงๆ อันนี้อันนี้โอเค อันนี้อันนี้ผมโอเค ผมรู้สึกว่าเออ ก็ยังโอเคนะอย่างงี้นึกออกป่ะ
อ่าโอเคแล้วออกนะครับ
อ่ะ
คือของผมเนี่ย ผมเคยซื้อนาฬิกาให้คนหนึ่งแล้วผมก็พูดคำนี้กับเขาอย่างเงี้ยเออ
ว่า
อ่ะ ไหนดูซิ ตั้งเวลาให้ตรงกันนะครับ เพราะต่อจากเนี้ย เวลาของเราจะเดินไปพร้อมกัน
เราไม่น่ารู้จักกันเลยเรารับอะไรแบบนี้ไม่ได้หรือเปล่า แต่อย่าเพิ่งออกตัวแรงเผื่อศักดิ์สิทธิ์แรงกว่า
ทำไมครับ เออศักดิ์สิทธิ์ครับ ศักดิ์สิทธิ์ต้องจัดมาแล้วครับ
ให้เวลาเนี่ยเพราะว่าเวลามันก็ได้เป็นเครื่องบ่งบอกเวลาบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราไม่รู้จะเขาไม่รู้ว่าเราพูดจริงหรือเปล่าเราก็ขอซื้อเวลาเนี่ย ให้เธอมองนาฬิกาแล้วก็ให้เวลาเป็นตัวช่วยพิสูจน์ความรักแล้วกันว่าฉันจริงหรือเปล่าเวลาเดินไปนานขนาดไหนก็รู้ว่าฉันรักเธอนานขนาดไหนครับผม
ขอเสียงปรบมือโอ้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ได้เสี่ยวต่างจากผมเลย
หนักมาก
พอๆกันเลย
นี่ขนาดเราเพิ่งเริ่มเราเห็นหลายแง่มุมของโตศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวต่อไปต่อไปเรื่อยๆเราจะยิ่งเห็นแง่มุมแล้วเราจะรู้เรื่องของเขามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเขาจะเป็นดาราที่มาอาสาทำความดีในวันนี้ค่ะ
อาสาตาไว เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเสียงเพลงในวันนี้ เราจะพาไปพบกับเลอบัวสปา สปารูปแบบใหม่ที่คุณสามารถเลือกฟังเพลงที่ตัวเองชอบ โดยนำแผ่นเพลงมาเอง หรือเลือกเพลงจากในสปาระหว่างการนวดทรีทเมนต์ในห้องที่ออกแบบแนว contemporary ให้ความเป็นส่วนตัว เพื่อความสบายและผ่อนคลายอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากเสียงเพลงที่สามารถเลือกได้เองแล้ว ที่นี่ยังรังสรรค์สูตรทรีทเมนต์เฉพาะตัวของแต่ละคนไม่ซ้ำแบบกัน ด้วยการผสมผสานกลิ่นน้ำมันหอมระเหย ในแบบที่คุณชื่นชอบและไม่เหมือนใคร และถ้าใครอยากหน้าใสปิ๊ง ที่นี่ก็มีบริการนวดหน้าจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอย่างโสมด้วยนะคะ รับรองว่าวันเสาร์สบายๆแบบนี้ที่เลอบัวสปาโรงแรมเพียต้าแบงคอก ปากซอยรัชดา สิบแปด จะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลายอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ปอเองก็
เขาต้องป้อนผมครับ
อะไร
มันนี่
หลังจากที่เราไปเดินช้อปปิ้งกับหนุ่มโรแมนติกอย่างคุณโตเนี่ยนะคะ
ครับ
โตก็พาปาออกมาร้านที่โตบอกว่าเหมาะกับการมาเดทอย่างทำไมร้านนี้ถึงเหมาะคะโตคะ
เพราะว่าอย่างที่ดูนะครับอาหารทุกอันจะเป็นคำๆหมดเล็กๆฉะนั้นเนี่ยก็คือกินไปก็ได้คุยคุยไปด้วยได้ไง
ครับ
อ๋อจำลอง
ครับก็ได้ป้อนได้
จำลองเหตุการณ์จริงเช่น
อ๋อ
ก็ปอเองก็
เขาเขาต้องป้อนผมครับ
เอาล่ะ
วันนี้
เอาไหมอ่ะ
<laughs>
แล้วอัลบั้มล่าสุดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
ออกมาแล้วออก
เรื่องราวครับออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมเออ
ออกมาแล้วครับผมชื่ออัลบั้มว่า
ค่ะ
Piano and I Part ทรี นะครับ
part three แล้ว
Yesterday and Everyday ครับผม
อ้าว
เป็นเปียโนหมดเลยหรือป่ะ
รอบนี้ไม่ครับผมมีเพลงบรรเลงเปียโนนะครับสิบสองเพลงเพลงร้องสี่เพลง
สิบหก
อุ้ย
สิบหกเพลงผมตั้งใจทำให้สิบหก
เพลง
จริงเหรอ
เพลง อัลบั้มนี้ผมทำที่ประเทศไทยตอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็พอบินไปไต้หวันก็เอาไปทำที่นั่นด้วยก็บินไปบินมาทำไปทำมา
เออเออเออ เออเห็นไหม
ทำบนเครื่องเขาเอาอยู่ในแล็ปท็อปครับอยู่บนเครื่องแล้วนั่งทำไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยเท่อะ
<laughs> เป็นเรื่องราวของชีวิตผู้ชายคนหนึ่งผ่านบทเพลง
วันว่างคือนั่งแชทนะแต่โตวันว่างแบบเฮ้ยแท้ทำเพลงอะครับเออ
วันว่างฉันนอนทำเล็บประโยชน์อยู่ที่เขา
<laughs> นั่นเดินสิว่า
แต่โตใช้วันว่างรังสรรค์เพลงมาถึงสิบหกเพลงฉันฟังเขาแล้วฉันมีไฟมากออก
ไม่ ไม่เราครับผม
ถูกต้องอย่างนี้แหละพี่เขาถึงเรียกว่าเป็นศิลปินตัวจริงนะครับมีการรักในการเล่นดนตรีดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมานะครับโตจะเอาทักษะการเล่นดนตรีเนี่ยมาทำอะไรเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้แบบว่าเฮ้ยมีประโยชน์มากขึ้น
เป็นปะฉันรู้สึกมีไฟมาก ถูกต้อง โอ้โห ติดตามนะคะเพราะเชื่อว่าโตจะเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับรายการดาวอาสาของเราค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแต่ก่อนเบรกครับมีหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากกันกับช่วงนี้ครับดาวทาวครับ
ดาวทาวน์
คุณผู้ชมครับช่วงดาวทาววันนี้นะฮะอ๋องพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับอีกหนึ่งประโยชน์นะฮะของเสียงดนตรีนั่นเองเพราะนอกจากจะช่วยความบันเทิงแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปรู้จักกับดนตรีบำบัดกับอ๋องกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ถามนิดนึงครับว่าความเป็นมาของการบำบัดด้วยดนตรีนี่เป็นมายังไงครับ
ดนตรีบำบัดก็คือ
ครับ
เอาเสียงเพลง
ครับ
หรือจังหวะต่างๆมาช่วยสุขภาพสั้นๆแบบนี้
อือฮึ ครับ
เพสันตาอเวลาโหตุ อัพยาปชาหุน
อ่าเป็นไงบ้างครับคุณอ๋อง
ดีครับก็ มันดูสงบดีครับแล้วก็ เหมือนเหมือนจะหลับเลยนะครับหมอครับ
ใช่ไหมเออถ้าถ้าหลับได้ก็ดี
ใช่ครับ ดีใช่ไหมครับ
นะแต่บางคนอาจจะใช้ดนตรีบำบัดเพื่อการผ่อนคลายเพื่อการนอนหลับ
ครับ
หรือบางคนใช้ดนตรีบำบัดเพื่อการทำสมาธิ
ครับ
สมาธิไม่ได้แปลว่าหลับแต่สมาธิจิตจะสงบนิ่งเป็นหนึ่งเดียวอาจจะอยู่กับเสียงสวดมนต์อันนั้นก็ได้
ครับ ขอบคุณมากๆครับคุณหมอครับ
ครับดีครับ
มีเสียงดนตรีในหัวใจนะครับรับรองให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะฮะนั่นคือการดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้วนั่นเองครับ และนี่นะครับคือการ featuring กันระหว่างคุณโตและพี่โอปอลนั่นเองขอเสียงให้กับพวกเขาด้วยครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตสบายๆกับผู้ชายโรแมนติก
คุณโตศักดิ์สิทธิ์ครับขอเสียงให้คุณโตด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โดดเด่นที่สุด
เรื่องราวคืออย่างนี้นะครับทุกคนครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตเป็นมินิคอนเสิร์ตสบายๆแบบฟรีคอนเสิร์ตดังนั้นเนี่ยไม่เสียเงินนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกฟังเพลงแล้วอารมณ์ดีจังเลยอยากจะร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับเราจะมีกล่องรับบริจาคอยู่ตรงนี้นะฮะเงินทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปที่ไหนครับคุณโตครับ
ค่ะ
เราจะไปสถาบันอ่าอ่าช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งครับผม
โตค่ะทำไมถึงนำรายได้ตั้งใจที่จะนำรายได้เข้าสถาบันมะเร็งแห่งชาติอะจ๊ะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเป็นการได้ช่วยนะครับผมรู้สึกอยากอยากช่วยมากอะครับผมเลยคิดว่าการเล่นครั้งเนี้ยน่าจะช่วยกับเขาครับผม
ใช่
ขอเสียงกรี๊ดกับพี่โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ยินไหม ข้างใน นี้ ได้ยินเสียงของหัวใจที่มันร้องเพลงนี้ไป ให้เธอ ไม่มีคำ พูดพร่ำเพ้อ สบตาของฉันและเธอแทนทุกๆคำที่เอ่อล้นใจ หากวันเวลาจะพาโลกเปลี่ยนแปรผันไปเส้นทางย ไกลแค่ไหนแต่รักยังเหมือนเดิม
โตเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมีอะไรพิเศษมามอบสำหรับแฟนๆของโตโดยเฉพาะ
ถูกต้องนะครับ
รู้หรือเปล่าว่าอะไร
อ่า
มีมีความจริงวันนี้มีมีพิเศษกว่านั้นเยอะเลยครับ
อะไรนะลูก
เพราะว่าดูผมร้องเพลงเห็นบ่อยแล้ว
เออ
แต่เห็นผมกับพี่โอปอร้องเพลงเนี่ยอาจจะอาจจะดูดูยาก
อ่
โอ๊
หน่อย
า
ย
อ่ะและนี่นะครับคือการ featuring กันระหว่างคุณโตและพี่โอปอลนั่นเองขอเสียงให้กับพวกเขาด้วยคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
โอ้ งั้นเราจองท่อนโอโอยนะ
ตั้งแต่วันที่ฉัน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมานะเออมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม
โอ๊ย
อาจจะเป็นแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า
รีบเปล่าอ่ะ นี่ไงเรา featuring ไง
อาจ อาจเป็นดาวดวงใจใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้
ดีดีชอบ
ไม่ได้
ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสน โอ้ยเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากลืม
โอ้ยโอ้ย
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ
เรื่องใหญ่แล้วอะ
เรื่องใหญ่
จำไม่ได้ด้วย
เหมือนงานแต่งงานเงี้ยเหรอร้องคู่กันเงี้ย
ดีใจนะครับที่มีคนมามากมายขนาดนี้นะครับก็จะดูแลโอปอให้ดีที่สุดนะครับ
อ่ะออกเริ่มนะครับ ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่เมื่อพบกับเธอนั้นชีวิตกับความฝัน เกิดขึ้น โดยกันทันตาอ้าวอ๋อง
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า หูนั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
อ่ะช่วยร้องหน่อย หั หยุด
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว กิจกรรมต่อไป
วันนี้เนี่ยนะฮะนอกจากที่คุณโตจะเอาเพลงเพราะๆนะครับมาบรรเลงให้ฟังแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังจะมีเป็นแบบของขวัญพิเศษจากคุณโตด้วย
วันนี้โตจะมาแต่งเพลงสดๆที่นี่
แต่งเพลงเพื่อขอบคุณทุกคนด้วยครับ เพราะว่า นานๆทีเราจะมีโอกาสเราได้เราได้มีโอกาสร่วมเพลงกันบ่อยๆร้องเพลงด้วยกันบ่อยๆแต่ไม่มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน
ครับ ใช
บ่อย
โอ้
่
มาก
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ก็เป็นโอกาสดีที่เราแต่งเพลงพิเศษในวันนี้ดีกว่าแต่ต้องให้ทุกคนช่วยแต่งครับ
อ่า
และแล้วเราจะให้ทุกคนช่วยแต่งเพลงได้ยังไงเอ่ย
ก็คือเราจะเราจะ ให้ให้ทุกคนให้ประโยคมานะครับแล้วเราจะจบเป็น keyword เราจะแต่งกับ keyword นี้สมมติว่ามีคำหนึ่งพูดมาบอกว่าที่รักสบายดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่รัก สบายดีไหมอะไรเราจะเล่นอย่างนี้แต่เอาสดสดเลย
อ่าอ่ะคนแรก
เอาเอาอย่างนั้น
เอาคนแรกก่อนคนแรกก่อนเริ่มเริ่มประเด็นก่อน
ยกมือ อ่ะคนแรกด้านนี้ครับ
เริ่มประเด็นก่อน
เวลากับความรักนั่นเองนะครับ keyword แรกนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบา
ความรักอ่าประโยคแรกประโยคแรก ขอบคุณครับ อ่ะจดจด
ท
จดด้วย
ลองดูกันนะครับเดี๋ยวจะเรียง เวลา กับความรัก เป็นสิ่งที่คู่กัน พอเมื่อคิดถึงทุกๆครั้ง ก็เห็นแต่หน้าเธอ ที่คอยผูกพัน ตัวฉัน และเธอ เมื่อไม่ได้เจอ ก็คิดถึง อยากจะกินข้าวด้วยกัน ทุกๆวัน อยากจะนอนหลับฝัน ทุกๆคืน ไม่อยากให้เรา ต้องพลาด จากกัน เพราะฤดูไม่เคยแปรผัน ความรักของเรา ฉันจะคิดถึง คิดถึงเธอตลอดไป และเธอคิดถึง กันเหมือนฉันบ้างไหม ฉันจะคิดถึง เธอทุกลมหายใจ เพราะให้ฉันทำ อะไรก็ได้เพื่อเธอ แต่ในใจฉัน ก็มีความสุขในทุกวัน ที่ได้มาร่วม ฝัน ดาวอาสากับเธอ
ใช่นะฮะ
ถ้าถูกใจขอเสียงกรี๊ดดังๆกับคุณโตศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้
และโอปอนะคะขอสรุปรายได้ทั้งหมดนะจากการระดมทุนของคุณโตศักดิ์สิทธิ์กับคอนเสิร์ตสบายๆกับผู้ชายโรแมนติกในวันนี้นะคะ คุณโตระดมยอดได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบหกบาท
เย้ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับอ๋องขอกราบเรียนเชิญด้วยเลยกันนะฮะคุณมาลินีสนธิชัยนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปหัวหน้าฝ่ายแผนงานและประเมินผลครับสถาบันมะเร็งแห่งชาติครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับ เชิญเลยนะครับรับมอบเงินจำนวนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบหก บาทนะครับ
ขอเสียงปรบมือจากพยานทั้งหมดด้วยค่ะ
เย้
ขอขอขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็คุณโตด้วยนะคะ ขอให้ ผล บุญจากการทำ ครั้งนี้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะคะ
วันนี้นะคะโอปออ่องและรายการดาวอาสาลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศในความประทับใจตรงนี้เลยนะคะติดตามรายการของเราได้ใหม่ค่ะอ่องค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนั่นเองนะครับวันนี้เราสี่คนลาพร้อมกันไปเลยตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าผู้ให้ เป็นสุขกับผู้รับ วันนี้ผมมาทำสิ่งเหล่านี้และผมได้รู้สึกและผมได้เห็นและผมได้เห็นจากแววตาของทีมงานของคนมาร่วมของพิธีกรรวมถึงความรู้สึกของผมเองผมรู้สึกว่า ถ้าเราให้ออกไปเราเรียนรู้ที่จะให้ผู้อื่นเนี่ย มันมีความสุขกว่าเรารับของเข้ามาอีกครับผมขอบคุณที่มายืนยันขอบคุณที่ให้เกียรติผมมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนี้นะครับขอบคุณมากมากครับผม
ผมก็ไม่ได้หล่ออะไรจริงๆครับ แต่ผมคือมีมีความน่ารักหญิงผมก็เยอะกว่าพี่นะผม
<laughs>
ทำบุญให้กับสัตว์พิการนะครับ แมวสุนัขนะครับ ป้าครับทำบุญไหมครับ
สนับสนุนการอาสาในครั้งนี้โดย เอ เจ Mobile Phone เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง โรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นแมรี่สระบุรี คุณธรรมเท่านั้นทำให้มนุษย์มีเกียรติ โทร ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ เกมโออิชิคาเฟ่ซิตี้จากโออิชิ ยู เอช ที แคท สุนทรียภาพเพื่อการสื่อสาร
อยากให้โต repeat ประโยคเมื่อกี้อีกทีโตพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋ออยากบอกว่าเพื่อพี่ปอนทำได้หมดแหละครับ
เห็นมาเห็นมา
พริตตี้สาวสวยนะครับ
ค่ะ
ผิวเข้มนะฮะ ผิวดำเลยดีกว่านะครับ ตัวสั้นนะครับ ขาใหญ่นะฮะ
แต่กำลังจะทำบุญเพื่อเกิดทุกภพทุกชาติตามติดโต
<laughs>